patch 15.3 กับ 3 comp buff มาให้ลองเล่น comp แรก Star Guardian คืออยากให้เล่นขนาดไหนอะ buff มา 5 ตัว แถมลดเงื่อนไขการทำ comp ลุงลงอีก คือเล่นเถอะนะเขาขอละ buff เยอะจนถ้าถามว่า buff ตัวไหนบ้างเนี่ยไล่ว่าตัวไหนไม่โดน buff ยังง่ายกว่าครับโดยวิธีการเล่นที่ดีที่สุดในตอนนี้คือเอาไปเล่นกับหมีอะไรวะเนาะก็รู้ชาดอเขาโดน nerf มาบะหมี่เลยขอมาซบอกอร่อยเล่นคือจะไปเล่นแบบไหนก็ได้ครับจะ fast 8ปกติจะอาริ reroll คือเขา buff มาเล่นให้เขาหน่อยคือต่อมากับ comp ที่2เซนนา reroll ที่ patch ก่อน buff มาแล้วรอบนึงแต่ผลงานยังไม่ดีเท่าไหร่ก็เลย buff มาง้อเพิ่มอีกรอบอันนี้ผมว่าเล่นง่ายๆเลยเนี่ยคือเล่นเหมือนแกงแพง reroll แต่ใส่เซนนาแทนครับไอเทมหลักๆก็เล่นของกายภาพกับของให้ยาโอได้ลำข้อดีคือพอขึ้นเวล8เราจะใส่อาคาลีครับแมงวีแมงวันเจ้าเดิมวางอาคาลีให้ล้วงซ้ายวางเซนนาให้ฉีดขวาแล้วก็มีไลท์มาฉีดแทงส่วนตัวผมก็ฉีดคนไม่กดติดตามครับและ comp สุดท้ายไม่ใช่ comp ที่โดน buff มาแต่เป็น comp ที่โดน nerf แล้วเอาไม่ลงอูเดียโคลอซัลสงสาร dev นะครับ comp ที่อยาก buff ให้คนหันมาเล่นดันไม่เป็น meta สักทีแต่บะหมี่นี่โดนแล้วโดนอีกยังโดดอยู่นั้นส่วนกุนซูนี่ก็นะปรับแล้วปรับอีกยังหาความลงตัวไม่เจอเลยครับ